วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของจิตวิทยา และการสังเกตพฤติกรรมมนุษย์แบบขั้นเทพ ใครที่เคยสงสัยว่าทำไมบางคนถึงเดาใจคนอื่นได้แม่นยำ ราวกับอ่านหนังสือเล่มโปรด วันนี้คุณจะได้รู้จัก 15 เทคนิคอ่านใจคน ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงทันที และไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นเทคนิคที่ใช้โดยนักจิตวิทยา นักสื่อสารมืออาชีพ และคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริง เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจความคิด อารมณ์ และเจตนาของคนรอบข้างได้อย่างแม่นยำ ข้อ 1 อ่านภาษากายเป็นเบื้องต้น คุณอาจเคยสังเกตว่าคนบางคนพูดไม่กี่คำ แต่ร่างกายส่งสัญญาณออกมามากมาย การอ่านภาษากายเป็นเทคนิคพื้นฐานและทรงพลังที่สุด เพราะร่างกายไม่โกหก มันสื่อสารอารมณ์ ความคิด และเจตนาโดยไม่รู้ตัว เริ่มจากท่าทางโดยรวม คนที่ยืนตัวตรง ไหล่ไม่ห่อ เท้าตั้งมั่น มักแสดงถึงความมั่นใจและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ในขณะที่คนที่ห่อไหล่ เอียงตัวไปด้านใดด้านหนึ่ง มักรู้สึกอึดอัด ไม่มั่นใจ หรือพยายามปกป้องตัวเอง การสังเกตท่าทางร่างกายช่วยให้คุณเดาอารมณ์พื้นฐานได้ทันที มือและแขนยังสื่อสารความตั้งใจ คนที่ไขว้แขนบ่อยๆ อาจป้องกันตัวเองหรือซ่อนความรู้สึก แต่บางคนทำเพราะเป็นนิสัย การเปิดแขน ขยับมือเวลาพูด มักสื่อถึงความมั่นใจและพร้อมสื่อสาร มือและนิ้วบอกอารมณ์ลึกๆ การขยับนิ้ว เล่นของรอบตัว ตีมือบนโต๊ะ แสดงถึงความตื่นเต้น กระวนกระวาย หรือความกังวล การวางมือแนบกับตัวเองแสดงถึงความสงบและควบคุมตัวเองได้ดี ขาและเท้าเป็นอีกส่วนสำคัญ คนที่เอียงเท้าไปทางใดทางหนึ่งขณะสนทนา มักสนใจหรืออยากไปยังทิศทางนั้น การกอดขาตัวเอง โยกขาเบาๆ แสดงถึงความตึงเครียด หรือความไม่มั่นคง การสังเกตรวมกับท่าทางอื่นๆ จะช่วยให้คุณอ่านใจได้แม่นยำ สีหน้าเป็นหน้าต่างของอารมณ์ การยิ้มไม่ถึงตา แสดงถึงการปกปิดความรู้สึก การย่นคิ้ว กระตุกคิ้ว แสดงถึงความสงสัยหรือกังวล ในขณะที่การสบตาและยิ้มพร้อมกัน แสดงถึงความจริงใจ การจับรายละเอียดเล็กๆ เช่น การกระตุกริมฝีปาก หรือการเปลี่ยนสีหน้าอย่างรวดเร็ว บอกอารมณ์แท้จริงของคน การเอียงตัวไปข้างหน้า แสดงถึงความสนใจและอยากมีส่วนร่วม การเอียงตัวไปด้านหลังหรือข้างๆ อาจแสดงถึงความไม่สนใจ หรือพยายามรักษาระยะห่าง การหายใจช้าและสม่ำเสมอ แสดงถึงความมั่นใจ ในขณะที่หายใจเร็ว หรือไม่สม่ำเสมอ แสดงถึงความตื่นเต้นหรือกังวล การเคลื่อนไหวเล็กๆ ที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เช่น เกาใบหน้า การสัมผัสคอ การขยับผม เป็นสัญญาณของความอึดอัดหรือความไม่มั่นใจ การจับคู่สัญญาณหลายอย่างพร้อมกันทำให้ตีความแม่นยำ ตัวอย่างจริงคือในที่ประชุม คนที่พูดมั่นใจ แต่ไขว้แขน เอียงตัว มือขยับเล็กน้อย และสีหน้าไม่มั่นคง แปลว่าเขาอาจไม่มั่นใจจริง ๆ การอ่านภาษากายช่วยให้คุณถามคำถามเจาะลึก หรือวางแผนต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 2 ฟังน้ำเสียงและจังหวะการพูด น้ำเสียงเป็นดัชนีอารมณ์ที่ทรงพลัง คนพูดเร็วและเสียงสูง มักแสดงถึงความตื่นเต้นหรือความเครียด คนพูดช้าและเน้นคำแสดงถึงความมั่นใจและคิดรอบคอบ การหยุดคำพูด การสะดุด หรือการลากเสียง สามารถบอกความรู้สึกจริงของเขาได้ น้ำเสียงยังบ่งบอกความสนใจ คนที่ตอบอย่างกระตือรือร้นด้วยเสียงเปล่งพลัง แสดงว่ามีส่วนร่วม แต่ถ้าเสียงเบา แผ่ว หรือสั้น มักแสดงถึงความไม่มั่นใจหรือไม่สนใจ การจับจังหวะและโทนเสียงช่วยให้คุณรู้ว่าเขากำลังคิดอะไร น้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว อาจเป็นสัญญาณของความตึงเครียด หรือความลังเล การฟังรายละเอียดเช่น การขึ้นลงของเสียง การเน้นคำ และจังหวะคำพูด จะทำให้คุณอ่านใจคนได้ละเอียดกว่าการฟังแค่คำพูด ข้อ 3 สังเกตการสบตา ดวงตาเป็นหน้าต่างของอารมณ์และความคิด คนที่หลบตาอาจรู้สึกอึดอัด ขี้อาย หรือซ่อนความลับ แต่ต้องสังเกตร่วมกับท่าทาง เพราะบางคนหลบตาเพราะประหม่าไม่ใช่โกหก คนที่สบตาแน่นและมั่นคง มักแสดงถึงความมั่นใจและความจริงใจ การสบตาเร็วๆ หรือเพ่งจ้องนานเกินไป อาจบ่งบอกถึงความตื่นเต้น ความระแวง หรือความพยายามควบคุมสถานการณ์ การสังเกตร่วมกับสีหน้าและน้ำเสียงทำให้ตีความแม่นยำมากขึ้น ข้อ 4 ฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดตรงๆ คำพูดบางครั้งไม่ได้สะท้อนความคิด หรือความรู้สึกที่แท้จริง การฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดตรงๆ คือสังเกตรายละเอียดอื่นๆ เช่น น้ำเสียง สีหน้า การใช้คำซ้ำ การหยุดชั่วคราว หรือความขัดแย้งระหว่างคำพูดกับร่างกาย ตัวอย่างเช่น คนที่พูดว่าไม่เป็นไร แต่ยิ้มไม่ถึงตา น้ำเสียงสั่น หรือมือไขว้แขน แสดงถึงความไม่สบายใจ เทคนิคคือฟังทั้งบริบทและสัญญาณร่างกายรวมกันด้วย จะทำให้คุณเข้าใจอารมณ์ที่แท้จริง ข้อ 5 สังเกตพฤติกรรมซ้ำๆ คนมักเผยตัวตนผ่านพฤติกรรมซ้ำๆ การสังเกตพฤติกรรมซ้ำ เช่น การหลบคำถาม การเปลี่ยนเรื่องบ่อยๆ หรือการใช้โทรศัพท์ขณะสนทนา สามารถบอกคุณได้ว่าเขาไม่อยากเปิดเผย หรือสนใจเรื่องนั้นจริงๆ คนที่ทำซ้ำๆด้วยความตั้งใจ มักสะท้อนถึงความคิด นิสัย และอารมณ์ภายใน การจับสัญญาณซ้ำๆเหล่านี้รวมกับข้อสังเกตอื่นๆ จะทำให้การอ่านใจแม่นยำและลึกขึ้น ข้อ 6 ใช้คำถามปลายเปิด คำถามปลายเปิดคือคำถามที่ต้องตอบเกินกว่าใช่หรือไม่ใช่ เช่น คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ หรือคุณรู้สึกยังไงตอนนั้น เทคนิคนี้ช่วยให้คู่สนทนาเผยความคิด และความรู้สึกจริง ๆ ออกมาโดยไม่รู้ตัว คนที่ตอบยาวและเล่าเรื่องราว มักมีความจริงใจและพร้อมแบ่งปัน ในขณะที่คนตอบสั้นๆ หรือเลี่ยงประเด็น มักลังเลหรือซ่อนบางสิ่ง การฝึกใช้คำถามปลายเปิดต้องใส่ใจน้ำเสียง และท่าทางของตัวเองด้วย เพราะน้ำเสียงที่ผ่อนคลาย และแสดงความสนใจ จะทำให้คนตอบสบายใจมากขึ้น การถามคำถามปลายเปิดยังช่วยให้คุณจับสัญญาณย่อย เช่น การหยุดคิดก่อนตอบ การเปลี่ยนสายตา หรือการลูบคอเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้บอกเขากำลังใช้ความคิดหนัก หรือรู้สึกอึดอัด เทคนิคนี้เหมาะกับทุกสถานการณ์ ทั้งการสนทนาเชิงธุรกิจ การเจรจา หรือการพูดคุยในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่น คุณถามเพื่อนร่วมงานว่า คุณรู้สึกยังไงกับโปรเจกต์นี้ ถ้าเขาตอบอย่างกระตือรือร้น พร้อมยิ้มและสบตา แปลว่าเขามีส่วนร่วมและสนใจจริง ๆ แต่ถ้าเขาตอบสั้นๆ พร้อมเลี่ยงสายตา แสดงว่าเขาอาจมีข้อกังวล หรือไม่อยากเปิดเผย การใช้คำถามปลายเปิดร่วมกับการสังเกตภาษากายและน้ำเสียง จะช่วยให้คุณอ่านใจคู่สนทนาได้ลึกยิ่งขึ้น ข้อ 7 ฟังสิ่งที่ถูกเน้นซ้ำ คนมักพูดซ้ำสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ ประโยค หรือแนวคิด หากคุณจับจุดที่ถูกพูดซ้ำได้ คุณสามารถเดาได้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญสูงสุด คนที่พูดซ้ำๆบ่อยๆ มักแสดงถึงความกังวล ความสนใจ หรือความปรารถนาที่จะให้คุณเข้าใจสิ่งนั้น ตัวอย่างเช่น คู่สนทนาพูดซ้ำคำว่า เราต้องระวังความผิดพลาดบ่อยๆ นั้นบ่งบอกว่าเขากังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงมาก เทคนิคนี้ช่วยให้คุณตั้งคำถามเชิงลึกต่อ หรือวางกลยุทธ์รับมือกับความกังวลนั้นอย่างตรงจุด การฟังสิ่งที่ซ้ำไม่ได้หมายถึงจับคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่ต้องสังเกตร่วมกับน้ำเสียง สีหน้า และท่าทาง เช่นถ้าพูดซ้ำพร้อมมือขยับ หรือเอียงตัวไปข้างหน้า แสดงว่ามีแรงมูลใจสูงและจริงจัง การจับสัญญาณซ้ำๆเหล่านี้ทำให้คุณเข้าใจเจตนา และความคิดที่แท้จริงของคู่สนทนา
ข้อ 8 สังเกตการใช้เวลาในการตอบคำถาม เวลาที่คนใช้ในการตอบคำถามสามารถบอกความมั่นใจหรือความลังเลได้ คนที่ตอบทันทีมักมั่นใจในสิ่งที่คิด แต่คนที่ต้องใช้เวลาคิดนานอาจลังเลหรือไม่อยากเปิดเผยความคิด เทคนิคนี้สามารถสังเกตได้ง่ายโดยการตั้งใจฟังช่วงเวลาระหว่างคำถามและคำตอบ ตัวอย่างเช่น ในการประชุม คุณถามความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวคิดใหม่ หากตอบทันทีพร้อมน้ำเสียงมั่นใจ แสดงว่าเขาพร้อมสนับสนุน แต่ถ้าหยุดคิดสักครู่ก่อนตอบ พร้อมหลบสายตาหรือเล่นนิ้วมือ แสดงว่าเขาอาจไม่มั่นใจ หรือกำลังคิดถึงผลกระทบที่จะตามมา การจับจังหวะเวลาและสัญญาณร่างกายพร้อมกัน ช่วยให้คุณอ่านใจได้ละเอียดและแม่นยำ ข้อ 9 ใช้การสะท้อนกลับ การสะท้อนกลับคือการพูดหรือเล่าซ้ำสิ่งที่คู่สนทนาพูดด้วยคำพูดของตัวเอง เพื่อให้เขายืนยันหรือแก้ไข เทคนิคนี้ใช้กันอย่างแพร่หลายในการเจรจาและจิตวิทยาการสื่อสาร การสะท้อนกลับทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าได้รับการเข้าใจ และบางครั้งจะเผยความคิดหรือความรู้สึกจริง ๆ ออกมาโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น ถ้าคนพูดว่า ฉันรู้สึกกังวลกับงานนี้ คุณสามารถสะท้อนกลับด้วยคำพูดว่า คุณหมายถึงว่ามีหลายอย่างที่ต้องจัดการพร้อมกันใช่ไหม คู่สนทนามักจะขยายความหรือยืนยันความรู้สึกจริง ๆ เทคนิคนี้ช่วยให้คุณเข้าใจลึกกว่าที่คำพูดแรกแสดงออก การฝึกสะท้อนกลับต้องใส่ใจน้ำเสียงและจังหวะ อย่าให้เหมือนการล้อเลียน แต่ให้ฟังอย่างตั้งใจและพูดด้วยความเข้าใจ การสะท้อนกลับควบคู่กับการอ่านภาษากายและน้ำเสียง จะทำให้คุณเข้าใจคู่สนทนาได้แม่นยำกว่า ข้อ 10 อ่านจากการจัดลำดับความสำคัญ คนมักแสดงสิ่งที่สำคัญกับตัวเองผ่านพฤติกรรมและการให้ความสำคัญ เช่น การให้เวลากับเรื่องหนึ่งมากกว่าที่อื่น การตอบสนองต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยความกระตือรือร้น หรือการยืนยันความคิดเห็นอย่างมั่นใจ ล้วนบ่งบอกถึงความสำคัญของเรื่องนั้นสำหรับเขา ตัวอย่างเช่น ถ้าคนให้เวลามากกับการเตรียมงานโปรเจกต์หนึ่ง และพูดซ้ำถึงรายละเอียดต่างๆ นั่นหมายความว่าเขาให้คุณค่ากับงานนี้สูง การสังเกตร่วมกับการถามคำถามปลายเปิด และจับสัญญาณภาษากาย จะทำให้คุณเห็นภาพชัดว่าคนคนนี้คิดอะไรสำคัญอะไร และพร้อมทำอะไร เทคนิคนี้ใช้ได้ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน การสังเกตรายละเอียดว่าใครให้ความสำคัญกับอะไร ช่วยให้คุณปรับกลยุทธ์การสื่อสาร วางแผนและตัดสินใจได้ตรงจุด ข้อ 11 สังเกตการตอบสนองต่อการติชม การตอบสนองต่อการติชมเป็นดัชนีสำคัญของบุคลิกภาพและอารมณ์ คนที่เปิดรับการติชมมักมีอารมณ์มั่นคง และพร้อมปรับตัว การตอบสนองด้วยการฟังอย่างตั้งใจ พร้อมถามรายละเอียด แสดงถึงความเป็นมืออาชีพ ความมั่นใจและความเข้าใจตัวเอง ในทางตรงกันข้าม คนที่โกรธทันที ป้องกันตัวเอง หรือพยายามหาข้อแก้ตัว มักแสดงถึงความอ่อนไหว กังวล หรือไม่พร้อมเปิดใจ เทคนิคนี้ช่วยให้คุณอ่านใจคนได้อย่างลึกซึ้ง ตัวอย่างเช่น ในที่ทำงาน คุณให้การติชมเกี่ยวกับงานที่เขาทำ หากเขาตอบด้วยท่าทางผ่อนคลาย น้ำเสียงสม่ำเสมอ และถามว่าคุณหมายถึงอะไร แสดงว่าเขาเข้าใจข้อผิดพลาดและพร้อมปรับปรุง แต่ถ้าสังเกตว่าเขาหลบสายตา พูดเสียงแข็ง หรือไขว้แขน แสดงถึงความไม่มั่นใจ หรือรู้สึกถูกคุกคาม เทคนิคคือจับคู่สัญญาณเหล่านี้กับภาษากาย น้ำเสียง และความยาวของคำตอบ อีกตัวอย่างการสังเกตเด็กๆ หรือคนที่อยู่ในกลุ่มใหม่ๆ เมื่อได้รับการติชม จะเผยอารมณ์ที่แท้จริงของเขาได้เร็ว คนที่ตอบสนองด้วยความอึดอัด มักพยายามปรับตัวแต่ยังไม่พร้อมเปิดใจเต็มที่ การสังเกตการตอบสนองเชิงลึก ช่วยให้คุณเข้าใจและปรับวิธีการสื่อสารให้ตรงจุด ข้อ 12 ฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดตรงๆ โดยบริบท นอกจากคำพูดตรงๆ บริบทและสภาพแวดล้อมรอบตัวสามารถบ่งบอกความหมายที่แท้จริงได้ ตัวอย่างเช่น การหัวเราะของใครบางคนในสถานการณ์ที่จริงจัง อาจสื่อถึงความพยายามปกปิดความรู้สึกอึดอัดหรือกังวล การจับบริบทร่วมกับภาษากายและน้ำเสียง เป็นกุญแจสำคัญในการอ่านใจ เทคนิคนี้คือสังเกตความขัดแย้งระหว่างคำพูดและสิ่งแวดล้อม เช่น ถ้าคนพูดว่าฉันโอเค แต่สีหน้า ตา มือ และท่าทางสื่อถึงความเครียด นั่นคือสัญญาณว่าความรู้สึกจริงไม่ได้ตรงกับคำพูด การสังเกตแบบนี้ต้องใช้ความตั้งใจและฝึกฝน เพราะบางครั้งสัญญาณจะละเอียดมาก เช่น การกระตุกของคิ้ว การเปลี่ยนเสียง หรือการโยกเท้า การใช้เทคนิคนี้ในชีวิตจริง เช่น ในการเจรจาธุรกิจ หากคู่สนทนาพูดว่าเห็นด้วยกับข้อตกลง แต่สบตาเบนไปทางอื่น มือเล่นปากกาและน้ำเสียงไม่มั่นคง แปลว่าเขาอาจลังเลหรือไม่เต็มใจ การสังเกตรายละเอียดเหล่านี้ทำให้คุณวางกลยุทธ์เจรจาได้แม่นยำกว่า อีกตัวอย่างในชีวิตส่วนตัว เมื่อเพื่อนพูดว่าไม่เป็นไร แต่สีหน้าและท่าทางสื่อถึงความไม่สบายใจ เทคนิคนี้ช่วยให้คุณถามคำถามเชิงลึก เพื่อเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริง การจับบริบทและสิ่งที่ไม่ได้พูดตรงๆทำให้การอ่านใจแม่นยำยิ่งขึ้น
ข้อ 13 ใช้พลังของการเงียบ การเงียบคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการอ่านใจคน บ่อยครั้งเราพยายามเติมคำพูดหรือรีบถามคำตอบ แต่ความเงียบสามารถทำให้คู่สนทนาเผยความคิดและความรู้สึกจริง ๆ ออกมาเอง การเงียบสร้างแรงกดดันเล็ก ๆ ให้คนต้องคิดและตัดสินใจว่าจะพูดอะไรออกมา ตัวอย่างเช่น ในการสนทนา คุณถามคู่สนทนาว่า คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แล้วไม่พูดอะไรต่อ ปล่อยให้เงียบ 3-5 วินาที คนที่อึดอัดจะเริ่มพูดและอาจเผยความคิดหรือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ การใช้เงียบควบคู่กับการสังเกตภาษากาย น้ำเสียง และสีหน้า จะทำให้คุณเดาใจได้ชัดเจน เทคนิคนี้ใช้ได้ทั้งในการเจรจาธุรกิจ การสนทนาส่วนตัว หรือแม้แต่การสอน การเงียบต้องอยู่ในจังหวะที่เหมาะสม ไม่ใช่ปล่อยให้เงียบยาวเกินไปจนรู้สึกอึดอัดหรือเสียมารยาท ความเงียบที่มีจุดประสงค์ คือสร้างพื้นที่ให้คู่สนทนาเผยใจ อีกตัวอย่าง การเงียบสามารถใช้เพื่อทดสอบความจริงใจของคน หากคุณถามคำถามสำคัญและไม่ตอบสนองทันที การเงียบช่วยให้คนต้องตัดสินใจว่าจะซื่อสัตย์หรือโกหก พลังของความเงียบจึงเป็นเครื่องมืออ่านใจที่ทรงพลังที่สุด ข้อ 14 สังเกตการใช้พื้นที่และระยะห่าง การใช้พื้นที่รอบตัวหรือระยะห่างระหว่างคุณกับคู่สนทนามีความหมายลึกซึ้ง คนที่ยืนใกล้คุณมากเกินไป อาจพยายามสร้างความสัมพันธ์ หรือข่มความรู้สึก ในขณะที่คนที่เว้นระยะห่างมากเกินไป แสดงถึงความระมัดระวังหรือไม่พร้อมเปิดใจ การสังเกตร่วมกับท่าทาง มือ ขา และสีหน้า จะช่วยให้ตีความแม่นยำมากขึ้น เช่น ถ้าคู่สนทนาเอียงตัวไปข้างหน้า ยื่นมือออกเล็กน้อย แสดงถึงความสนใจและพร้อมมีส่วนร่วม แต่ถ้าเอียงตัวหลบหลังเก้าอี้หรือไขว้แขน พร้อมสบตาหลบ แสดงถึงความระแวงหรือไม่สบายใจ การใช้พื้นที่ยังบ่งบอกถึงสถานะทางอำนาจในกลุ่ม เช่นในที่ประชุม คนที่ยืนหรือวางของบนโต๊ะ แสดงถึงความมั่นใจและควบคุมสถานการณ์ ในขณะที่คนที่นั่งเงียบๆ มักเป็นผู้ฟังหรือยังลังเล เทคนิคคือสังเกตรายละเอียดเล็กๆ เช่นการเคลื่อนไหวมือ การปรับตัวเข้าหาหรือถอยออก การขยับเก้าอี้ การวางเท้าและการเอียงตัว ทุกอย่างรวมกันบอกอารมณ์และเจตนาได้ชัดเจนมากขึ้น ในชีวิตประจำวัน การสังเกตระยะห่างช่วยให้คุณปรับวิธีเข้าหาและสื่อสารให้เหมาะสม หากเจรจาธุรกิจหรือสนทนาเชิงส่วนตัว การปรับระยะห่างให้ตรงกับสัญญาณที่ส่งออกมา จะทำให้คู่สนทนารู้สึกสบายใจ และพร้อมเปิดเผยความคิด การฝึกคือสังเกตรอบตัวทุกวัน ลองสังเกตคนในคาเฟ่ รถไฟ หรือที่ทำงาน ว่าใครเข้าหาใครอย่างไร ใครเว้นระยะห่างเท่าไหร่ ใครปรับตัวเข้าหาใครอย่างไร การสังเกตแบบนี้ฝึกให้คุณอ่านใจคนได้ชัดเจนและแม่นยำมากขึ้น ข้อ 15 สังเกตสัญญาณเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ เทคนิคสุดท้ายคือการจับสัญญาณเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ เช่น การกระตุกของคิ้ว การขยับปากเล็กน้อย การลูบคอ หรือการโยกเพลาเล็กน้อย สัญญาณเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว มักบอกความรู้สึกแท้จริง การจับรายละเอียดเล็ก ๆ เหล่านี้ต้องใช้สังเกตร่วมกับน้ำเสียง สีหน้า และบริบท เช่น คนที่พูดว่า ฉันโอเค แต่ขยับปากหรือกระตุกคิ้วเล็กน้อย แสดงว่าอาจไม่โอเคจริง การสังเกตรายละเอียดเช่นนี้ต้องใช้สมาธิและความตั้งใจ การจับสัญญาณเล็กๆ ซ้ำๆ สามารถคาดเดาเจตนา อารมณ์ และความคิดภายในได้แม่นยำมากขึ้น ในสถานการณ์จริง เช่น เจรจาธุรกิจ หากคู่สนทนาแสดงสัญญาณเล็กๆ เช่นการขยับมือ หรือสบตาสั้นๆ เมื่อพูดถึงเงื่อนไขบางข้อ นั่นบอกว่ามีข้อกังวลหรือข้อจำกัด การสังเกตและจดจำสัญญาณเล็กๆ เหล่านี้ทำให้คุณสามารถเตรียมคำถามต่อหรือปรับกลยุทธ์การเจรจาได้ทันที ในชีวิตส่วนตัว สัญญาณเล็กๆ ยังบอกถึงความรู้สึกจริง ๆ ของคนรอบตัว เช่นเพื่อน คนรัก หรือสมาชิกในครอบครัว การจับสัญญาณเล็ก ๆ เหล่านี้ จะทำให้คุณเข้าใจอารมณ์และความต้องการของคนรอบตัวได้แม่นยำกว่าแค่ฟังคำพูด สัญญาณเล็ก ๆ บางครั้งซ่อนความลับหรือความรู้สึกที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ เช่น การสบตาสั้น ๆ ในบางประเด็น การเกาหัว การขยับผมเล็กน้อย หรือการกระตุกของคิ้ว เทคนิคคือสังเกตร่วมกับสัญญาณใหญ่ เช่น การพูด น้ำเสียง ท่าทาง และการจัดระยะห่าง สัญญาณเล็ก ๆ เหล่านี้ช่วยให้คุณอ่านใจคนได้ครบทุกมิติ การฝึกคือสังเกตรายละเอียดทุกวัน บันทึกสิ่งที่เห็น และเปรียบเทียบกับคำพูดและผลลัพธ์ คุณจะเริ่มจับ pattern ได้ว่าคนแต่ละคนส่งสัญญาณแบบไหนเมื่อรู้สึกอย่างไร การฝึกสังเกตสัญญาณเล็ก ๆ ทำให้คุณกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการอ่านใจคน สามารถเดาเจตนา ความคิด และอารมณ์ได้แม่นยำและรวดเร็ว การอ่านใจคนไม่ใช่เรื่องของเทคนิคหรือทฤษฎี แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจมนุษย์ในระดับลึกที่สุด การสังเกต การฟัง การจับสัญญาณเล็กๆ ทุกอย่างล้วนมีความหมายและส่งผลต่อการสื่อสารและการตัดสินใจในชีวิตจริง การฝึกอ่านใจคนต้องใช้เวลา ความตั้งใจ และสมาธิสูง ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ทันที เพียงแค่เรียนรู้เทคนิคจากหนังสือหรือพอดแคสต์ คุณต้องลงมือสังเกต ทดลอง และปรับตัวในทุกสถานการณ์ ในความคิดเห็นส่วนตัว ผมมองว่าการอ่านใจคนเป็นพลังที่เหนือชั้นที่สุดของมนุษย์ เพราะมันทำให้คุณเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่พูด มองเห็นความรู้สึกที่ถูกซ่อน และเข้าใจเจตนาที่ไม่ได้ประกาศออกมา คนส่วนใหญ่ไม่ได้สังเกตสิ่งเหล่านี้ และมักพลาดข้อมูลสำคัญในการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน ความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือการเจรจาธุรกิจ การอ่านใจคนช่วยให้คุณมีได้เปรียบทั้งในเรื่องของความเข้าใจและการตัดสินใจ ผมอยากเน้นว่าการอ่านใจคนไม่ใช่การสอดรู้สอดเห็นคนอื่น แต่เป็นเครื่องมือให้คุณเข้าใจและปรับตัวให้เหมาะสม การเข้าใจว่าคนคิดอะไร รู้สึกอย่างไร และต้องการอะไรทำให้คุณสามารถสื่อสารได้ตรงจุด เข้าใจแรงจูงใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การใช้เทคนิคเหล่านี้อย่างมีสติ จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่ชาญฉลาดทั้งด้านอารมณ์และสังคม อีกมุมหนึ่งที่ผมคิดว่าแตกต่างจากเทคนิคทั่วไป คือการสังเกตซ้ำๆและจับ pattern คนเราไม่ใช่สิ่งที่สามารถอ่านได้จากการสังเกตครั้งเดียว ทุกคนมีรูปแบบการแสดงอารมณ์และความคิดซ้ำๆ หากคุณสังเกตรายละเอียดหลายครั้ง คุณจะเริ่มเห็น pattern ที่บ่งบอกถึงนิสัย ความชอบ และจุดอ่อน จุดแข็ง เทคนิคนี้สำคัญมากในการอ่านใจคนในระยะยาว เช่นการเจรจาธุรกิจ คุณอาจเจอคู่สนทนาหลายครั้ง การสังเกตซ้ำๆจะช่วยให้คุณเดาแนวทางการตัดสินใจและการตอบสนองได้แม่นยำมากขึ้น ผมยังเห็นว่าการฝึกเชื่อมโยงหลายเทคนิคเข้าด้วยกันทำให้การอ่านใจคนสมบูรณ์ยิ่งขึ้น การสังเกตภาษากายต้องจับคู่กับน้ำเสียง การสบตา การใช้พื้นที่ การถามคำถามปลายเปิด การจับสัญญาณซ้ำๆ และการเงียบให้เหมาะสม เทคนิคเหล่านี้เมื่อใช้ร่วมกันจะทำให้คุณเข้าใจคนในระดับลึกยิ่งขึ้นมากกว่าการจับสัญญาณเดี่ยวๆ
จากประสบการณ์ส่วนตัวผมเห็นว่าการฝึกอ่านใจคนทำให้ผมปรับตัวและสื่อสารได้ตรงจุดมากขึ้น เวลาเจอคนใหม่หรืออยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด ผมสามารถเดาอารมณ์และเจตนาของคนอื่นได้เกือบทันทีทำให้วางแผนคำพูดและการกระทำได้ถูกต้อง ลดความขัดแย้ง และสร้างความเข้าใจที่ลึกกว่าเพื่อนร่วมงานหรือคู่สนทนา การฝึกนี้ยังช่วยให้คุณรู้ตัวเองมากขึ้น เพราะเมื่อคุณสังเกตคนอื่น คุณจะสังเกตตัวเองไปด้วย เช่น สัญญาณร่างกาย น้ำเสียง และพฤติกรรมที่สะท้อนอารมณ์ของคุณ
ผมเชื่อว่าการอ่านใจคนยังเป็นเครื่องมือพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ อย่างแท้จริง คนที่แม่นในการอ่านใจคนจะรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์ การฝึกนี้ไม่ได้แค่ทำให้คุณเข้าใจคน แต่ทำให้คุณเข้าใจตัวเอง และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ในชีวิตส่วนตัว เทคนิคการอ่านใจคนช่วยให้ผมเข้าใจเพื่อน ครอบครัว และคนรักได้ดีขึ้น ผมสามารถเห็นสิ่งที่พวกเขาไม่ได้พูดออกมา เข้าใจความต้องการและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ การสังเกตรายละเอียดเล็กๆ เช่น การสบตา การขยับมือ หรือการเอียงตัว ทำให้การสื่อสารลื่นไหล ลดความเข้าใจผิด และสร้างความไว้วางใจได้อย่างรวดเร็ว ในชีวิตการงาน เทคนิคเหล่านี้มีประโยชน์มากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาธุรกิจ การสัมภาษณ์ หรือการประชุม การจับสัญญาณเล็กๆ ร่วมกับคำพูดและน้ำเสียง ช่วยให้คุณวางกลยุทธ์การสื่อสารได้ตรงจุด สามารถโน้มน้าวใจคน หรือรับมือกับความตึงเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมอยากเน้นว่าการอ่านใจคนต้องทำด้วยความรับผิดชอบ ไม่ใช่ใช้เพื่อเอาเปรียบหรือควบคุมคนอื่น แต่เพื่อเข้าใจและปรับตัวให้เหมาะสม การสังเกตรายละเอียด การถามคำถาม การฟังน้ำเสียง การเงียบ และการสังเกตบริบท ช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของคนอย่างชัดเจน อีกเรื่องที่สำคัญคือการฝึกสม่ำเสมอ เทคนิคนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นทันที ต้องสังเกตรอบตัวทุกวัน ลองใช้ในสถานการณ์จริง จดจำผลลัพธ์ และปรับตัว การฝึกสังเกตรายละเอียดจะทำให้คุณอ่านใจคนได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น และเป็นธรรมชาติ สำหรับผมการอ่านใจคนยังเป็นเครื่องมือสร้างความได้เปรียบทางสังคม คนที่เข้าใจคนอื่นก่อน สามารถสื่อสารและโน้มน้าวได้ถูกจังหวะ ถูกเวลา และลดความขัดแย้งได้มากกว่าคนอื่น นี่คือเหตุผลว่าทำไม เทคนิคอ่านใจคนถึงทรงพลัง และจำเป็นในทุกด้านของชีวิต สุดท้ายผมมองว่าการอ่านใจคนคือศิลปะและวิทยาศาสตร์ผสมกัน เพราะต้องใช้ทั้งสัญชาตญาณ การสังเกต การจับสัญญาณและการตีความ ต้องผสมกับความรู้เรื่องพฤติกรรมมนุษย์ และฝึกสังเกตรายละเอียด การรวมกันนี้ทำให้คุณกลายเป็นคนที่สามารถเข้าใจคนได้ลึกกว่าคนทั่วไป และใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์จิตวิทยาเหนือคน